สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตั้งนาฬิการถขุดนะครับ ของ u ห้าห้า เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แบบขั้นตอนง่ายๆเลย กดปุ่มหนึ่ง กดปุ่มหนึ่งปุ๊บขึ้นหน้าตาแบบนี้เราเลื่อนลง หมายเลขสองเนี่ยตามลูกศรเลยนะครับ นี่แหละอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามันถ้าเราถอดแบตนานๆนะมันจะขึ้น โค้ดให้ตั้งนาฬิกาเราก็เข้ามาตั้งจุดนี้แหละ เปิดกุญแจแล้วก็กดปุ่มหนึ่ง พอมาถึงตัว นี้แล้วก็กดหมายเลขห้า อ่ะมันก็จะขึ้นมา ที่ยี่สิบสามเอ้ย สองพันยี่สิบสามเดือนหก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสองหรือเปล่า ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เรากดเลื่อนหาคือกดตัวนี้นะครับ กดเลื่อนหาช่องให้มันขึ้นสีดำแล้วก็กด ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามเดือนหกวันที่ยี่สิบสองถ้าโอเคแล้วก็ เลื่อนเลื่อนตัวนี้หมายเลขสี่ เวลา เท่าไหร่นะ
ห้าโมง ห้าโมงสามแปด
ห้าโมง
สิบเจ็ดสามแปด
สิบเจ็ดสามแปด แต่มันได้เลขห้าเอาจะเอาเลขห้านี่แหละครับได้เหมือนกัน สามเก้าแถม ถ้าครบแล้วก็กดหมายเลขห้าเลยครับปึ๊บ เรียบร้อย จบข่าว เป็นห้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ บางทีมันขึ้นโค้ดเราถอดแบตนานๆผมก็ไม่มีเวลามาทำเอาแบบรวบรัดแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าใจกันไงก็โทรมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ